ข้านี่แหละ Darias Silvah แห่งอาณาจักรวินเทอร์ฮาว
เป็นอะไรกันสองคนนั้นเป็นอะไรกัน
ทุกคนพร้อมรับเดี๋ยวผมจะกระโดดลงไป
อ้าว
รับแล้วรับแล้ว
อ้าวหนึ่งสองสาม
โอ้ยล้มล้มล้ม
พี่พี่หาแทนผม
ทำไมไม่มีใครรับฉันเลยเมื่อกี้นี้ฉันตกลงไป
ถึงว่าพื้นดังตึม
ผมอยากเห็นทุกคน body surf ครับตรงนั้นครับ ตอนนี้ครับ แบ่งแบ่งเป็นวงกลมครับ แบ่งเป็นวงกลมครับ
body surf นี่คนเขารอรับจับคนหมาหมดแล้วพี่
เดี๋ยวถึงว่าทำไม ขนหน้าอกฉันหายไป
มีใครหยุม
โดนหยุม
ไปด้วยใช่ไหมเราแบบเราไม่รู้เราไม่รู้เลยแบบเราจะทำยังไงให้เขาแบบ fulfill ที่สุดอะอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งก็กดดันมากๆแบบเราอยากที่จะตอบแทนอะอะไรแบบเนี้ยเพราะ เขาเสียเงินนะ
ใช่เสียเงิน
ใช่มันเสียเงินแล้วก็เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาการเดินทางนู่นนี่นั่นเพื่อที่เพื่อที่จะมาเจอเรามา meeting กับเราอะไรเงี้ยเราแบบ
ใช่ไหมมันคือการแบบวางมันต้องวางแผนอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยให้แบบตารางบางคนต้องแบบมาจากต่างประเทศบินมาอะไรเนี่ยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้การ
ใช่
prepare เยอะเนาะ
อ่ะไหนๆก็ relate มาแล้ว
ครับผม
meeting ครั้งแรกของพวกเรา Destiny Peak World จำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้
ไหนๆก็มันก็เกี่ยวกับไอดอลเราก็เกี่ยวกับไอดอลอ่ะอ่าเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวพี่พูดก่อนก็ได้เดี๋ยวความความรู้สึกของพี่จาก meeting ครั้งแรกเลยชุนพี่ร้องไห้หลายครั้งมากเลยเว้ย
อุ้ยพี่ร้องไห้เลยเหรอนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
เออน้ำน้ำน้ำตามันไหลไหลแบบหลายหลายครั้งมากเลยอะแบบมันมันแบบ มันคือคือพี่พี่จำได้ว่าแบบว่า พี่น่าพี่พี่น่าจะถามทุกคนว่าแบบเออเดินทางมายังไงคือมันใหม่มากเว้ยชุนสำหรับพี่อะพี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เว้ย
<chuckles> ผมด้วย
เออเออโคตรโคตรใหม่เลยพี่ก็แบบเออแบบเดินเดินทางมายังไง
<chuckles>
ผมเป็นคนง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่า เวลาอยู่บนเวทีผมจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยเว้ยคุณ คือ อะไรก็ตามผมผมอยากจะให้อะไรก็ตามที่เรา มีเวลามีเวลาซ้อมมีเวลาฝึกมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยผมก็อยากจะให้มันออกมาดี เข้าใจปะ แล้ว ถ้าเกิดว่า มัน เกิดการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นแบบเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เข้าใจแต่ว่าถ้ามัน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 เป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่มีการเตรียมตัวมาอะไรแบบนี้แต่เรามีเวลาให้เตรียมตัวมันก็ มันก็จะหงุดหงิด ผมแล้ว เวลาหงุดหงิดอ่ะคือคุณคุณเชื่อป่ะ หลายๆคนอ่ะชอบนะเวลาแบบว่าคนที่ร้องอยู่บนเวทีเขาหงุดหงิดอ่ะ เพราะว่ามันดูได้ feeling มันดูได้ feeling มากๆ <laughs> มันดูได้ feeling มากๆนะครับผม มันดูได้ feeling มากๆแต่บอกเลยผม ผมเป็นคนที่ อืม จำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า ผม เคยเกือบที่จะเกลียดการร้องเพลง ไปเลยอ่ะ ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าผมไม่พอใจตัวเอง ผมไม่พอใจตัวเองที่แบบ ทำได้ไม่ดีตามที่ตัวเองคาดหวังไว้ นะครับผมเรายังมีเป็นช่วงเวลาที่เรายังควรที่จะสนุกให้เต็มที่นะครับผมอย่าเพิ่งเครียดเกินไปอย่าเพิ่งอะไรเกินไปขอให้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปขอให้ใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ให้ถูกที่ถูกทางใช้ความเป็นเด็กให้ถูกที่ถูกทางนะครับผม entertain ตัวเองเยอะๆขอให้มีความสุขมากๆได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ยังมีไฟมีใจมุ่งมั่นแบบนี้ก็มีแต่ ไปละจ้า อะไรอ่ะผมจะยกโต๊ะไปยกตัวเอง ยกโต๊ะยกโต๊ะ Darius Darius ยกโต๊ะ ก็มีแต่มอบสิ่งนี้ให้นะครับ นี่คือองุ่นจากใจผมนะครับผมฝากดื่มบลูฮาวายให้ผมด้วยนะครับฝากดื่มให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับไว้เจอกัน